สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME นะครับ อยู่กันที่วัด Morgan City นะครับ เป็นกิจกรรมวันลอยกระทงเนาะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า แล้ว ผมเพิ่งมาทำคลิปวันที่ สิบเจ็ด เนื่องจากติดภารกิจเขาเรียกว่า ประกวดนางนพมาศนะจ๊ะ ซึ่งงานประกวดก็เสร็จเรียบร้อย ถือว่าราบรื่นดีนะครับ เกือบไม่รอดเพราะความเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเราพาลุยกิจกรรมอีเวนต์กันเลยครับ เปิด จี พี เอส ครับ เลือกสถานที่ครับ จากนั้นเลือกคำว่าอีเวนต์ แล้วก็เลือกว่าร้านกิจกรรมลอยกระทงนะ กิจกรรมอาจจะหมดวันจันทร์นี้แล้วก็ได้นะครับ หรือไม่ก็วันนี้เลยที่ผมลงคลิปเนี่ย ผมก็จะพาทำเลย อ่ะ อันดับแรกเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอยู่ห้าอย่างเนาะ เดินเข้ามาในวัดแล้วปุ๊บซ้ายมือหันมาทางด้านขวาครับ ไปไหว้พระก่อนเลย แมปสวยมากนะจ๊ะ ไหว้พระก่อนเลยนะครับ ตึ๊บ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  กดเอ็นเพื่อไหว้พระ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถมาไหว้อีกได้นะครับ ขอพงขอพรอะไรก็ขอกันไปนะครับ สามารถขอได้นะ เออ ตามประเพณี จากนั้นเนี่ยลงไปด้านล่างครับปึ๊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 บ เฮ้ย มีหมูเด้งด้วย <laughs> มามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อ่า จากนั้นก็เดินไปข้างหน้าครับ ออกไปด้านนอกวัดจ้ะ อยู่หลังวัดเลยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกแฟชั่น เดี๋ยวเรามาดูที่หลังครับ ไปดูหลังวัดกันก่อนเลยว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกบ้าง อ่ะ ตรงนี้จุดปล่อยโคม เดี๋ยวเรามาปล่อยกันครับ ตามสเต็ปนะ นี่ อย่างที่สองเนี่ย มายิงปืนครับ เขายิงอะไรหมูเด้งปืนลมนะเนี่ย ชื่อกิจกรรมเนี่ย ใช่ไหม เออ หมูเด้งปืนลม ง่ายๆครับ ก็เขาจะให้เรายิงหมูเด้งนะ จะมีปืนลูกซองให้ ยิงให้ครบสิบตัว ปั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ อ่ะ เรียบร้อย ได้มาละ ตุ๊กตางานวัด บวกหนึ่งครับ อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถมายิงใหม่ได้ จากนั้นเนี่ยให้ไปที่เต็นท์ครับ เต็นท์ของอะไรนะ อบต.บ้านหมอแกน ให้เรามาซื้อกระทงเลย ตรงนี้ เรียงลำดับนะครับ มีหลายกระทงมาก แล้วก็จะมีใครใส่เงินในกระทงเยอะมากที่สุด มีจัดอันดับด้วยนะ เออ ผมก็เลือกกระทงนะครับ อันไหนดีนะ มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย เรียงกันไป ปึ๊บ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 ขอเลือกกระทงที่ห้าแล้วกันนะ อ่ะ กระทงหมูเด้งครับ กระทงที่ห้า จากนั้นเนี่ยลงไปด้านล่างครับ ตรงท่าน้ำนะครับ มันจะมีจุดตรงนี้ให้กด N เพื่อลอยกระทงนั่นเอง อ่ากด N เลย ใส่คำอธิษฐานได้เลยครับ ผมจะเขียนว่า ขอให้รวยแล้วกัน ประมาณนี้ ใส่เงินตามศรัทธาครับ ใส่หนึ่งบาทพอเรียบร้อย เราก็จะได้รับเหรียญกระทงนะครับ และเราสามารถไปว่ายน้ำเก็บกระทงได้นะครับ เนี่ยตามไอ้ที่มันลอยๆอยู่เนี่ย สามารถว่ายเก็บได้ ไอ้เก็บกระทงก็คือกิจกรรมที่สี่นะครับ เก็บกระทงเนี่ย อ่ะต่อไปโคมลอยครับ กิจกรรมสุดท้ายนะ เสีย หนึ่งพัน บาทในการซื้อโคมลอย ไอ้ตัวโคมลอยเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเราต้องใช้คำสั่งทับโคมลอยแล้วก็ ทับคำสั่งอีกรอบหนึ่งก็คือปล่อยโคมลอยนะครับ สองขั้นตอนนะ มาตรงพื้นที่ก่อนเลยครับ ทับโคมลอย ปั๊บพิมพ์เข้าไป นี่โคมลอยขึ้นมาแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็ทับปล่อยโคมลอยครับ ปึ๊บ ให้เรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อยได้มาแล้ว โคมลอยบวกหนึ่งนะจ๊ะ เอาผมเปิดดูกระเป๋าของอีเวนต์ก่อนนะครับ เลือก สี่จุดสามจุดสี่ แถบ เออ นั่นแหละเดี๋ยวก็เลือกไปที่กระเป๋าอีเวนต์ครับลอยกระทงนะ เนี่ยมันจะมีไอเทมอยู่สี่อย่างประมาณนี้ สามารถสะสมเอาไปแลกแฟชั่นได้เลย นะจ๊ะ แล้วก็มาที่นี่ครับ จุดแลกแฟชั่น มาดูแฟชั่นได้นะ เออ เจ้านี่ตรงนี้ตรงไหนก็ได้ เลือกดูเลยครับ นี่มีกองยงกองยาว มีแฟชั่นมากมายให้เลือกเลย ดูสิ โอ้เท่อยู่เท่อยู่ดอกบัว มันมันเป็นทีมของแบบไอ้ไทยเลยชอบมากนะครับ ทีมไทยเนี่ย แล้วก็ ถามว่าทำไมผมไม่ตัดคลิปใส่นู่นใส่นั่นใส่นี่ ผมดูจาก <laughs> เขาเรียกว่าดูจากการ ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องตัดคลิปดีกว่า เราเอาแบบเรียวๆนี่แหละ ไม่ต้องตัดให้มันยุ่งยากเลยเยอะหุ้ยแฟชั่นเท่ว่ะมีกระโถนด้วย นะครับ ก็เลยแบบว่าอัดแล้วก็ ปุ๊บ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 ใส่เสียงทีเดียวจบแค่นั้นเอง คนดูชอบด้วย ไม่ต้องตัดต่อให้ยุ่งยากอีกด้วย เออ ไม่มีเวลาเนาะ <laughs> อ่าแฟชั่นมากมายสุดๆไปเลยครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็น่าจะได้เล่นกันแล้วแหละ ผมทำคลิปช้ามากๆนะครับ กว่าจะมาทำคลิปได้นี่ก็ โอ้ช้า อ่านไว้ตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่เพิ่งได้มาทำนะทำคลิปเนี่ย <sighs> อ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะฮะขอตัวลาไปก่อนเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับ ไปละ